สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันนะฮะวันนี้ก็มามาเทรดซื้อแกงกันสักหน่อยดีกว่านะครับวันนี้ผมก็จะเทรดในสกุลเงินนะเป็น ยู เอส ดี ดอลลาร์นะฮะ ก็ผมดูค่าเงินมาวันนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทไทยก็เท่ากับ สามจุดศูนย์สาม นะครับเอาสามไม้พอนะสักสามร้อยนะเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมวันนี้ สูตรเดิมนะฮะมีวินัยนะครับผมเน้นความเสี่ยงต่ำแล้วยืนเราจะยืนยืนระยะได้นานมาลิ้นพัน นะ ใจเย็นนะครับแหม แต่ว่ากราฟวันนี้นะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะต้องรอจังหวะนะจังหวะดีๆนะมาครับผมเพื่อนๆตามเทรนไปเลยครับผมไม้แรกเป็นไงฮะ โอเคครับไม้แรกมาแล้วนะเพื่อนๆนะไม้แรกมาแล้วนะครับผมต่อไปไม้สองโอ้โหนี่เทรนขาขึ้นไปเลยครับผมไม้สองฮะ ไม้สองครับผมไม้สอง มาครับไม้สองมาครับเพื่อนโอ้โหกำลังขึ้นขึ้นเลยไม้สุดท้ายเอาแค่สามไม้เท่านั้นนะครับถ้าเกิดแดงโผล่มานี่คือแทงสวนเลยนะ แดงโผล่มานี่คือแทงสวนนะเพื่อนๆ เป็นไงฮะ โอเคครับเพื่อนๆจบนะครับจบนะครับสามไม้นะเพื่อนๆนะโอเคนะก็เข้าสูตรนะสูตรเดิมเลยนะตามน้ำแล้วก็แทงสวนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวกลับมาทำกำไรกันใหม่เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ